สวัสดีครับ สุขศึกษา ม.หนึ่ง กับครูตังในวันนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงทางร่างกายจิตใจอารมณ์ แล้วก็พัฒนาการทางเพศ เราจะมาดูกันในเรื่องของร่างกายก่อนร่างกายเนี่ย วัยรุ่นผู้หญิงผู้ชายอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง ที่เจริญเติบโตมากขึ้นเนี่ยแต่จะมีสิ่งที่เหมือนเหมือนกันก็คืออ่ามีสิวมีกลิ่นตัว อ่านี่คือสิ่งที่มีเหมือนกันทั้งผู้ชายผู้หญิงอ่ามีความสูงที่เพิ่มมากขึ้นทั้งผู้ชายและผู้หญิงมีน้ำหนักที่เพิ่มมากขึ้นอันนี้คือสิ่งที่เหมือนเหมือนกันอ่าสิ่งที่แตกต่างกันก็เช่นเสียงผู้หญิงเนี่ยจะมีเสียงเล็ก แหลมอ่าบางคนก็อาจจะมีเสียงห้าวส่วนผู้ชายเนี่ยอ่าก็จะมีเสียงห้าวเลย สิ่งที่แตกต่างกันอีกก็คือ อ่า ผู้ชายเนี่ยมีหน้าอก ตั้งขึ้น อ่ามีหัวนมที่ใหญ่ขึ้นแต่ก็ไม่ได้ ขยายใหญ่ขึ้นเท่าหน้าอกของผู้หญิงผู้หญิงจะมี สะโพกผาย อ่ามีประจำเดือน ส่วนผู้ชาย อ่ามีกล้ามเนื้อที่เพิ่มมากขึ้นมีไหล่ที่กว้างขึ้นกับผู้หญิงอ่ะเห็นไหมไหล่กว้างขึ้นมากกว่ากัน อ่ามีขนขึ้นที่ตามอวัยวะเพศอ่าหัวนาวรักแร้อ่าส่วนผู้ชายเนี่ยจะมีที่แตกต่างก็คือจะมีหนวดเคราที่เข้มกว่าเพราะฮอร์โมนที่ทำให้มี ขนบริเวณจักแร้มีขนบริเวณหนวดเนี่ยอ่ามีมากกว่าผู้หญิงนั่นเอง ต่อไปมีอวัยวะเพศที่ใหญ่ เพิ่มมากขึ้นทั้งผู้หญิงผู้ชายอาจจะเปลี่ยนแปลงไปเป็นในรูปแบบของ โตขึ้นเปรียบเสมือนเป็นผู้ใหญ่แล้วอ่า ส่วนผู้หญิงก็จะมีประจำเดือน ผู้ชายก็จะมีอสุจิอ่านี่ก็คือ การเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายของวัยรุ่น ต่อไปการเปลี่ยนแปลงด้านจิตใจอารมณ์ อ่าวัยรุ่นเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยควบคู่กับการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายเลย ตอนเด็กๆเราอาจจะร่าเริงแจ่มใส อ่า แต่พอมาวัยรุ่นเนี่ย เราจะมีอารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป หนึ่งก็คือเริ่มสนใจตัวเองอ่าเริ่ม อ่ารักสวยรักงามอ่าเริ่มอยากหล่ออ่ามีความสนใจในเพศตรงข้ามที่เพิ่มมากขึ้น อ่าชอบคนนู้นชอบคนนี้ อ่าแล้วก็มีอารมณ์ที่รุนแรงแปรปรวนหงุดหงิดง่ายโกรธง่าย เพิ่มมากขึ้นอ่าทะเลาะกับเพื่อนก็โกรธกันแล้วอ่า หงุดหงิดแล้ว ไม่มีพอใจอะไรก็หงุดหงิดแล้วฉุนเฉียวแล้วอ่าแล้วก็จะแสดงพฤติกรรมเนี่ยออกมาง่ายๆออกมาง่ายกว่าปกติ พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์อย่างเช่นเราทะเลาะกับเพื่อนอ่าแล้วก็โมโหแสดงออกทางสีหน้า อันนี้ก็คืออารมณ์ของ วัยรุ่นที่เปลี่ยนแปลงไปจากอารมณ์ที่รุนแรงเพิ่มมากขึ้น อ่าแปรปรวนง่ายมากขึ้น ต่อไป อ่าพัฒนาการทางเพศ อันนี้คือพัฒนาการทางเพศของเพศหญิง อันนี้คือระบบอวัยวะสืบพันธุ์ ของผู้หญิง พัฒนาการของเพศหญิงก็คือ รังไข่เนี่ย จะมีการผลิตไข่ ที่ทำให้ เราสามารถมีลูกได้ สามารถผลิตออกมาได้มดลูกเนี่ยในมดลูกเนี่ยจะมี รังไข่อยู่สองฝั่งฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา มีท่อนำไข่อันนี้คือท่อนำไข่ รังไข่เนี่ยทำหน้าที่ผลิตไข่ ผลิตไข่ออกมาเดือนละ หนึ่งฟองยกตัวอย่างเช่นถ้าเดือนนี้ฝั่งซ้ายเป็นฝั่งที่ผลิตไข่ออกมาฝั่งขวาจะไม่ผลิตไข่ออกมาจะไปผลิตในเดือนถัดไป จะสลับกันทุกเดือนทุกเดือนทำให้เราเนี่ยมีประจำเดือนได้ทุกเดือน ไข่เนี่ยผลิตออกมาแล้วก็ เดินทางมาที่ท่อนำไข่ ท่อนำไข่ก็คือทำหน้าที่ลำเลียง ไข่ลงมาถ้าไม่มีการปฏิสนธิกับอสุจิ มันก็จะไหลลงมาที่ ตรงปากมดลูกตรงมดลูก แล้วก็จะสลายกลายเป็นเลือดกลายเป็น ประจำเดือนออกมา แต่ถ้ามีการปฏิสนธิกับ มีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายมีการปฏิสนธิกับอสุจิไข่ก็จะทำหน้า ทำเคลื่อนมาที่มดลูกแล้วก็ฝังตัวที่ผนังมดลูก อ่าแล้วก็จะเจริญเติบโตไปเป็นเด็กทารกในอนาคตอีกเก้าเดือนอ่าก็จะ กลายเป็นเด็กทารก อ่านี่คือพัฒนาการทางด้าน พัฒนาการทางเพศของผู้หญิง ต่อไปพัฒนาการทางเพศของผู้ชายอ่าผู้ชายก็จะมี อ่าอัณฑะอ่าเป็นสิ่งเป็นทำหน้าที่ก็คือผลิตอสุจิ อ่า อ่าผลิตอสุจิออกมานี้ก็คือท่อนำอสุจิ อ่าเป็นท่อมาอ่าแล้วก็มาออกที่ อวัยวะเพศตรงท่อปัสสาวะ อ่ามีต่อมลูกหมากอ่ามีถุงเก็บอสุจิ อ่า ผู้ชายเนี่ยก็สามารถผลิตอสุจิอ่าพอมีเพศสัมพันธ์มีการปล่อยอสุจิไป ผสม กับไข่อ่ะก็จะเกิดมาเป็นเด็กทารก อ่า อันนี้ก็คือ พัฒนาการทางเพศของผู้ชายผู้หญิง อ่าพอเราเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นอ่าผู้ชายก็สามารถผลิตอสุจิได้เราก็จะรู้ได้โดยอาอาจจะมีฟันเปียกหรือ อ่ามีอสุจิหลั่งหลั่งออกมาอันนี้ก็คือเราจะรับรู้ได้ว่าอ่าเรามีการพัฒนาทางพัฒนาการทางเพศแล้ว อ่ามีสามารถอ่ามีลูกได้แล้วสามารถผลิตอสุจิได้แล้ว อ่าส่วนของ ผู้หญิงก็คืออ่าไข่ตกออกมาเรามีประจำเดือนครั้งแรกก็แสดงว่าไข่สามารถ ผลิตออกมาได้แล้ว อ่าเราสามารถท้องได้แล้ว ถ้าเรามีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายอ่าอสุจิเข้ามาผสมกับไข่ได้เราก็สามารถท้องเราสามารถตั้งตั้งครรภ์ได้แล้วอันนี้ก็คือพัฒนาการทางเพศ ของผู้หญิงแล้วก็ของผู้ชาย สุดท้ายก็คือเดี๋ยวให้นักเรียนเนี่ย มีดูสำรวจตัวเองว่า เรามีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายจิตใจอารมณ์ แล้วก็พัฒนาการทางเพศเนี่ยของตัวเองอย่างไร ให้คอมให้คอมเมนต์ใต้ คลิปวิดีโอนี้เลยอ่า ร่างกายของนักเรียนเนี่ยมีเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างเราเขียนแล้วก็พิมพ์มาเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่าจิตใจอารมณ์มีเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่าพัฒนาการทางเพศของเรามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างมี อ่า ประจำเดือนมีอสุจิอ่านี่คือพัฒนาการ ทางเพศอ่าคอมเมนต์ลงมา ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวครูจะเข้าไปตรวจแล้วก็ให้คะแนน พวกเรา จากที่เราคอมเมนต์มาข้างล่างคลิปวิดีโอนี้อ่าสำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะครับสวัสดีครับ